นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ กลับลำซะงั้น เรือเฮเกอร์ไลซิกกลับลำไม่ปล่อยกวาร์ดิโอ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานว่ายอสโก กวาร์ดิโอเซ็นเตอร์พลังหนุ่มยังไม่มีการตรวจร่างกายเพื่อย้ายทีมเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดปัญหาในการบรรลุข้อตกลงการเจรจากับอาร์เบไลป์ซิก ก่อนหน้านี้โรมาโน่เปิดเผยว่าเรือใบสีฟ้าตกลงค่าตัวกับอาร์เบไลป์ซิกได้เป็นที่เรียบร้อยโดยนักเตะโครเอเชียวัย 21 ปีตรวจร่างกายในขั้นแรกผ่านแล้วด้วยพร้อมยืนยันการปิดดิวด้วยวลี Here we go อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโน่กลับลำพร้อมชี้แจงเกิดความตึงเครียดระหว่างแมนซิตี้กับอาร์เบไลป์ซิกในขั้นตอนสุดท้ายของการเจรจาทำให้กูดิโอยังไม่ตรวจร่างกายกับยักษ์ใหญ่เมืองแมนเชสเตอร์แต่อย่างใด แมนซิตี้เคยบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับไลป์ซิกและได้นัดตรวจร่างกายกันในวันพฤหัสนี้ แต่ภายหลังมีข่าวหลุดออกมาว่าเกิดปัญหาในระดับสโมสรจนสุดท้ายทีมดังบุนเดสลีกาไม่ยอม ผู้คว้าทริปเปิลแชมป์ซีซั่นที่ผ่านมายังคงพยายามต่อไปโดยสกายเยอรมนีสื่อเยอรมันยืนยันแบบเดียวกันแถมเผยภาพในการซ้อม session ล่าสุดกวาร์ดิโอลงฝึกกับเพื่อนร่วมทีมตามปกติ สำนักข่าวเมืองเบียร์อ้างแหล่งข่าววงในระบุอีกว่าขณะนี้แมนซิตี้ยังไม่ใกล้เคียงกับการบรรลุข้อตกลงโดยฝั่งไลป์ซิกต้องการค่าตัวเป็นเงินต้น100ล้านยูโรบวก add-on ที่มีความเป็นไปได้จริง โดยกวาร์ดิโอเหลือสัญญาในทีมเรดบูลอารีนาจนถึงปี 2027 และเหล่าผู้บริหารไลป์ซิกพร้อมเก็บนักเตะไว้อีกหนึ่งฤดูกาลหากข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาไม่น่าพอใจ เรียกว่างานนี้ที่มีข่าวมาบอกว่าเราคว้าตัวแน่ๆ 99% แบบนี้ก็ยังไม่แน่แล้วหรอครับเล่นกับลำกันอย่างนี้ เรือก็งงสิครับ เด็กปั้นเรือเฝ้าเสาเบิร์นลีย์ เบิร์นลีย์ประกาศคว้าตัวเจมส์ แทรฟฟอร์ดผู้รักษาประตูอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว 19 ล้านปอนด์ มือกาววัย 20 ปีตกลงเซ็นสัญญา 4 ปี ซึ่งจะทำให้เขาค้าแข้งในถิ่นเทอร์ฟมัวร์จนถึงปี 2027 แม้สโมสรจะไม่เปิดเผยค่าตัวแต่สื่อเชื่อว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 19 ล้านปอนด์ แมนซิตี้มีเงื่อนไขซื้อกลับและส่วนแบ่งจากการขายครั้งต่อไปที่ 20% ทั้งนี้แทรฟฟอร์ดแจ้งเกิดให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างหลังเป็นฮีโร่มีส่วนสำคัญช่วยทีมชาติอังกฤษชุด U21 คว้าแชมป์ยุโรปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา โดยตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แทรฟฟอร์ดทำสถิติคลีนชีทไม่เสียประตูเลยทั้ง 6 นัด แทรฟฟอร์ดถือเป็นผู้เล่นใหม่รายที่ 6 ของกุนซือแวงซองกอมบานีในซัมเมอร์นี้ ตามหลังรอเลน วิกูรูส มิเชเอล โอบาเฟมี ดาร่า โอเซีย จอร์แดนเบเยอร์ และเซกีอัมดูนี เรียกว่างานนี้แวงซองกัมปานีก็หมายมั่นปั้นมือจะพาทีมอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไป หลังจากที่พาเบิร์นลีย์กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ขุนค้อนเดินหน้าคว้าบอสเกตปีกดาวรุ่งเรือ 14 ล้านปอนด์ อีฟนิ่ง สแตนดาร์ดสื่อแดนผู้ดีรายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดคืบหน้าเข้าใกล้การคว้าคาร์ลอส บอร์เกตปีกดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ร่วมทีมด้วยราคา 14 ล้านปอนด์ แข้งวัย 19 ปีมีตัวเลือกทั้งไบรตัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่เตรียมลงเอยกับทีมเดวิดมอย เด็กปั้นจากสปอร์ติ้งลิสบอนย้ายร่วมอะคาเดมี่ของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่ปี 2014 และพัฒนากลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่โดดเด่นที่สุดของฟุตบอลเยาวชนอังกฤษ รายงานอ้างอีกด้วยว่านักเตะชาวโปรตุเกสรู้สึกหงุดหงิดตัวเองที่ไม่ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของเป๊ป กูดิโอลาคือเหตุผลเบื้องหลังการย้ายทีม บอสเกตเหลือสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมจนถึงปี 2024 และแมนซิตี้กำลังจะขายนักเตะออกไปด้วยค่าตัว 14 ล้านปอนด์พร้อมเงื่อนไขในการซื้อกลับในราคาที่กำหนดไว้ คาดว่าบอสเกตจะเป็นการเสริมทัพรายแรก ภายหลังเวสต์แฮมขายดีแคนไรท์ออกไปด้วยราคาสถิติ 105 ล้านปอนด์ สำหรับเป้าหมายอื่นของเวสต์แฮมที่ต้องการทั้งเจมส์วอร์ดพราวเดนิสเซกเรีย เจ้าปริญญา รวมถึงเอียนมาเซนแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเชลซี นอกจากนี้ยังมองหาเซนเตอร์แบ็กและหัวหอกตัวเป้าอีกด้วย เราก็มารอดูกันนะครับว่า งานนี้ไอ้หนูบอสเกตปีกดาวรุ่งของเรือจะลงเอยกับขุนค้อนหรือไม่ แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่าน คือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน